หัวข้อวันนี้ก็คืออย่าด่วนตัดสินใจจากแค่คำศัพท์ที่รู้ครับ พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น อี พี นี้เสนอเป็น อี พี ที่สามสิบเก้าครับ สวัสดีครับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอย่าด่วนตัดสินใจจากแค่คำศัพท์ที่รู้ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูรูปประโยคที่เราจะใช้หัดแปลในวันนี้กันเลยนะครับ รูปประโยควันนี้นะครับมาจากนิยายเรื่องมายุสึโนะซาซายาคุหรือเสียงกระซิบสังหารของมิยาเบะมิยูกินะครับ เรื่องมีอยู่ว่ามาโมริมาโมรุนะครับซึ่งยังเป็นเด็กนักเรียนมัธยม เป็นพระเอกของเรื่องนี้นะครับพยายามจะตามสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการฆาตกรรมหรือว่าการตายอย่างปริศนา ของ ผู้หญิงสองคนนะครับ จริงๆมันมีเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องเลยแล้วก็ ทุกอย่างดูเหมือนกับการฆ่าตัวตายแต่มาโมรุก็พยายามที่จะสืบหา เรื่องนี้นะด้วยตัวคนเดียวแต่ว่ามันจะมี จากการสืบไปมันจะมีเรื่องของนิตยสารฉบับหนึ่งซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับการตาย ของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับหนึ่งในหลายๆคนที่ตายเนี่ยนะครับแล้วบังเอิญมาโมรุเนี่ยทำงานพิเศษเป็นนักเรียนด้วยแล้วก็ทำงานพิเศษอยู่ที่ร้านหนังสือแห่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเจ้านายในร้านหนังสือก็น่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับนิตยสารเป็นอย่างดี แต่นิตยสารฉบับนั้นเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นนิตยสารฉบับเก่าเจ้านายซึ่งทำงานอยู่ในร้านหนังสือมานานน่าจะรู้เรื่อง เกี่ยวกับนิตยสารนั้นก็เลยไปถามเจ้านายเจ้านายก็ตามสืบหาช่วยหาให้นะครับว่านิตยสารฉบับนั้นเกี่ยวกับอะไรแล้วก็เขียนใส่กระดาษโน้ตนะครับส่งให้กับมาโมรุเป็นฉากในตอนนั้นนะครับมาโมรุวะเซไกอิชูเรียวโคโนจิเกตโตโมรัตตะคาโนโยนิเมโมโอโอชิอิตาดะ อิตะนะครับ ศัพท์ตรงนี้แหละครับที่ผมอ่านแล้วสะดุดนี่แหละครับ โอชิอิทาดะอิตะนะครับ เป็นคำศัพท์ที่ ไม่รู้ว่าจะแปลว่าอะไรดีนะครับ ถ้าเราเอาตามความรู้ที่เรามีอยู่ ก็คือในตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักคำศัพท์ นี้เหมือนกันนะครับ เอาตามความรู้ที่มีอยู่ก็จะเห็นว่าโอชิ แปลว่าน่าเสียดายใช่ไหมครับทาดะ เพียงแต่ อิตะ อิลุที่แปลว่าอยู่นะครับ หรือมี มี เพียงแต่มี กระดาษโน้ตอย่างน่าเสียดาย อย่างนั้นเหรอครับ ก็แปลกๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ขยันหาข้อมูลครับ ไม่ใช่ว่า เอ๊ะ นี่เป็นคำศัพท์ที่เรารู้แล้ว โอชิเราก็รู้ว่าแปลว่าอะไร ทาดะก็แปลว่าอะไรรู้แล้ว อิตะแปลว่าอะไรรู้แล้ว เราก็พยายามจะฝืนแปลตามนี้ โดยเอาเท่าที่เรารู้ มีหลายท่านทำอย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่ถูกต้องเลย จริงๆเราต้องสงสัยว่าคำศัพท์นี้น่าจะเป็นคำศัพท์ที่เราไม่รู้มากกว่าที่จะเอาความรู้ที่เรามีอยู่ แล้วพยายามจะแปลจากตรงนั้นให้ได้ นะครับ ซึ่งผมก็ใช้ สิ่งนี้แหละครับ ไปหา Dictionary ซึ่ง Dictionary สมัยนี้ก็คือ Google นั่นเอง ก่อนอื่นผมก็มาเปิดคำว่า โอชิอิทาดาอิตะ เขียนมันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่รู้อะไรก็เอามันทั้งหมด มาแล้วก็ใส่คำว่าโตะนะครับ อันนี้เป็นความเคยชินแล้วก็คือเหมือนกับว่าโตะก็แปลว่าคือนั่นเอง โอชิทาดาอิตะ คืออะไร ก็ใส่ลงไป ผมก็ปรากฏว่ามันขึ้นมาเป็นอันนี้ครับ โอชิอิตาดาคุ โอชิอิตาดาคุหรือโอชิอิตาไดตะ อ่า มันมีความหมายเหมือน นะครับ อ่า เหมือนอิตาดาคุนะครับ เราลองดูไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนเราอ่านแล้วไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราก็หาไปเรื่อยๆ ดูอันที่เราดูรู้เรื่อง นะครับ นี่โอชิอิตาดาคุโตะ โมโนโอโมไล อันนี้อ่านว่าโมไลนะครับ แปลว่ารับของ โซเลนิ เคอิโออาราวาสึทาเมนิเมเซนโยริโมทากายอิจินิโมซึโคโตะ ก็คือรับมาแล้วแล้วก็ยกมันขึ้นในตำแหน่งที่สูงกว่าสายตาเพื่อแสดงความเคารพ อ๋อ ก็คือรับอย่างนี้นี่เอง คนญี่ปุ่นเวลาที่เขารับด้วยความเคารพยกย่องนับถือเขาจะทำท่ารับแบบนี้เหมือนกับตอนเขารับปริญญานะครับ อ๋อ แล้วเราจะแปลว่ารับหรือไงดีครับ ผมก็จะไปดูว่าแล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะครับ คราวนี้เรารู้แล้วว่าโอชิอิตาดาอิตะมาจากคำว่าโอชิอิตาดาคุ เราก็จะเอาดิกรูป dict form เนี่ยไปหาเป็นภาษาอังกฤษว่าเอโงเดะ สาเหตุที่เติมเดะเข้าไปข้างหลัง เพราะถ้าบังเอิญข้างหน้านี่เป็นคันจิทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วเราเขียนแค่เอโกมันอาจจะเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ภาษาจีนได้ แต่ถ้าใส่เดะลงไปโอกาสที่มันจะขึ้นหน้าเว็บไซต์ของภาษาญี่ปุ่นจะมีมากขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าโอชิอิตาดาคุภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่า hold something up reverently before one one อะไรนะเอาดูตัวข้างล่างนี้ดีกว่านะครับ to accept an object and hold it reverently over one's head อ๋อก็คือรับแล้วก็นะครับถือไว้เหนือศีรษะอ๋อก็เหมือนภาษาญี่ปุ่นตะกี้นี้เลยนะ แล้ว reverently คืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะไปเปิดคำว่า reverently ก็แปลว่าขอแสดงความนับถือ แสดงความนับถือ อ๋อ ยกไว้เหนือศีรษะ แสดงความนับถือ แสดงความเคารพยกย่องนั่นเอง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราถึงกลับมาแปล เรารู้แล้วว่าโอชิอิตาไดตะก็คือการรับกระดาษโน้ตเมโมเมโมนะครับเมโมแปลว่ากระดาษโน้ตนะครับรับกระดาษโน้ตมาแบบนะครับด้วยความเคารพก็คือแหมรู้สึกดีอกดีใจแล้วก็นับถือเจ้านายเราเหลือเกินที่เก่งนะครับก็ต้องแปลมาโมลุจะเรียกยังไงดีล่ะรู้แล้วว่ารับมาด้วยความเคารพยำเกรงรับรับโน้ต นะครับรับโน้ต มา ราวกับข้างหน้าเนี่ยนะครับราวกับได้รับตั๋ว ไปเที่ยว รับโน้ต มา ด้วยความ ยกย่อง ราวกับได้รับตั๋วไปเที่ยว รอบโลก หนึ่งรอบ อืม ฟังดูแล้วก็แปลกๆเนาะ ไอ้หนึ่งรอบไม่ต้องก็ได้แบบได้รับตั๋วไปเที่ยวรอบโลกก็รู้เรื่องแล้ว นะครับรอบโลกก็คือคงไม่มีใครไปสองรอบสามรอบ นะครับภาษาญี่ปุ่นมันเซกไกอิชู เที่ยว โลกหนึ่งรอบอ๋อเที่ยวโลกหนึ่งรอบก็คือเที่ยวรอบโลกนั่นเองชิเกตโตตั๋วราวกับโมลัตตะลาวคาโนโยนิแปลว่าราวกับนะครับ ก็คือเหมือนโมลัตตะโยนินั่นเองแต่ว่ามีการเสริมคำว่าคาโนโย นะครับคาโนโยก็คล้ายๆกับโคโนโยนะครับ มาโมรุรับโน้ตมาด้วยความยกก็ยาวไปเนาะ รับโน้ตมา ราวกับก็ ยกได้ด้วยความยก น้อมรับจริงไหมฮะน้อมรับโน้ต มา ราวกับได้รับ ตั๋ว ไปเที่ยวรอบโลก เติมเน้น กระนั้น มาโมรุน้อมรับโน้ต น้อมรับ กระดาษโน้ต มาราวกับได้รับตั๋วไปเที่ยวรอบโลกกระนั้น อืม เข้าท่าดีเนาะแต่ว่าอันนี้นะครับเป็นการแปลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเพิ่งแปลตอนนี้เดี๋ยวนี้นั่นเองนะครับ วงเล็บสองพันหกสิบสี่ นะครับ แต่ว่า ตอนที่ตอนปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนผมแปลเรื่องเสียงกระซิบสังหารมันตั้งสิบเจ็ดปีก่อนแล้ว ตอนนั้นผมแปลไว้ว่าอย่างไร ลองมาดูกันเลยครับ เรียกมันหน่อย โอ้ มาโมรุนับรับโน้ตมาราวกับได้รับตั๋วไปเที่ยวรอบโลกกันนั้นอ่ะก็คล้ายๆกันเนาะ เพียงแต่ว่าไม่มีน้อมรับรับเฉยๆเลยโอ้นะครับ แล้วก็กระดาษโน้ตก็เขียนว่าโน้ตเฉยๆโอ้ อย่างนี้นี่เองถ้าเป็นตอนนี้ผมอาจจะใช้คำนี้เนาะ มาโมรุน้อมรับกระดาษโน้ตมาราวกับรับตั๋วไปเที่ยวรอบโลกกันนั้น อันนี้ของปีสองห้าสี่เจ็ด วงเล็บไปนะ สองห้าสี่เจ็ดอ่า ก็คือ ถ้าให้แปลใหม่ผมคงแก้เป็นแบบนี้นะครับ แก้เป็นอันบน ก็จะเห็น ก็จะเห็นได้ว่านะครับ การแปลคำศัพท์ที่ดูเหมือนเราจะรู้นะครับแล้วเราก็แปลแค่จากคำศัพท์ที่เรารู้โดยที่ไม่ใช่คำแปลที่แท้จริงของมัน เป็นเรื่องที่อันตรายมาก ก็จริงๆก็ควรจะต้อง เช็คแม้แต่คำศัพท์ที่เราคิดว่าเรารู้อยู่แล้วแต่ลองเช็คดูใหม่นะครับโดยที่เราเวลาเราหาคำศัพท์เราจะหาคำยาวๆอาจจะไม่ใช่แค่คำอาจจะเป็นทั้งประโยคทั้งวลี เลยนะครับแล้วหาไปแล้วไม่เจอเราค่อยๆตัดสั้น ตัดจากประโยคตัดให้เหลือวลีจากวลีตัดให้เหลือคำ ค่อยๆอ่าจากกว้างแล้วค่อยๆลงแคบลงเพราะบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าเราใส่ไปทั้งประโยคใส่ไปทั้งวลีเราอาจจะเจอสำนวนก็คือมันเป็นคำศัพท์ที่เรารู้นั่นแหละ ก็คือเรารู้ถูกแล้วแต่พอมันเข้าไปอยู่กับ คำศัพท์คำอื่น หรือว่าประธานหรือว่ากรรมอะไรเข้าไปแล้วมันกลายเป็นสำนวน เราก็จะได้รู้ว่าอันนี้เป็นสำนวนเราจะได้แปลได้ถูกต้อง ไม่ใช่ไปยึดติดกับไอ้คำศัพท์ที่เรารู้แต่อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ถึงได้ใช้คำว่าอย่าด่วนตัดสินใจจากแค่คำศัพท์ที่รู้ครับ เป็นยังไงบ้างครับเนื้อหาแบบนี้นะครับเอาของจริงเนี่ยนะครับมาคุยกันมาแปลให้ดูกันเลย แล้วก็ดูว่าผมมีขั้นตอนการทำงานอย่างไร นะครับถ้าชอบเนื้อหาอย่างนี้ก็อย่าอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับหน้าพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ